10 ที่เที่ยวนครราชสีมาประตูสู่อีสานสักการะย่าโมใกล้กรุงเทพ จังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือโคราชเนี่ยตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเองค่ะ ซึ่งเป็นประตูสู่อีสานไปยังจังหวัดอื่นๆในภาคอีสาน แถมยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดของไทยอีกด้วย วันนี้Bugaboo Travel รวมที่เที่ยวสุดฮิตไม่ได้มีแค่เขาใหญ่มาฝากเพื่อนๆกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ประตูอีสานนะคะ ก็ต้องแวะมาสักการะท้าวสุรนารีหรือย่าโม วีรสตรีหญิงของชาวเมืองโคราช ที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมือง ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2477 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกวีรกรรมอันยิ่งใหญ่และยกย่องความดีของวีรสตรีหญิงสามัญชนคนแรกของประเทศ อนุสาวรีย์หล่อด้วยทองแดงรมดำหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทางของกรุงเทพมหานคร ในทุกปีนะคะ วันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายน จะมีการจัดงานวันฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารี ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เลขหนึ่งสิ่งนะคะ คือการมาลอดซุ้มประตูชุมพล มีความเชื่อกันว่าหากลอดประตู1ครั้งจะได้กลับมาโคราชเร็วๆนี้ ลอด2ครั้งจะได้ทำงานหรือมาอยู่ที่โคราช ลอด3ครั้งจะได้คู่ครองเป็นชาวโคราชนั่นเอง สถานที่ถัดมาวัดศาลาลอย วัดเก่าแก่ของจังหวัดนครราชสีมา ก่อนที่จะสร้างวัดศาลาลอยนะคะ คุณหญิงโมเนี่ยได้สั่งให้ทหารทำแพรูปศาลาเสี่ยงทายลอยไปตามลำตะคอง พร้อมอธิษฐานว่าหากแพศาลารูปนี้ไปติดอยู่ที่แห่งใด จะสร้างวัดเป็นอนุสรณ์ซึ่งแพนี้นะคะก็ลอยไปติดริมฝั่งขวาของลำตะคอง ซึ่งเป็นวัดร้าง จึงได้สร้างพระอุโบสถขึ้นเป็นวัดศาลาลอยในปัจจุบันนั่นเอง ถัดมานะคะเป็นสวนสัตว์แบบซาฟารีแห่งอีสานก็ต้องมาสวนสัตว์นครราชสีมา ที่มีการจัดแสดงสัตว์แอฟริกากับ The Big Five 5 สัตว์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา ได้แก่สิงโต เสือดำเสือดาว ช้างแอฟริกา แรดขาว และควายป่าแอฟริกา และยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆให้น้องๆหนูๆได้มาชมอีกด้วย อัตราการเข้าชมนะคะ คนไทยผู้ใหญ่เนี่ย130 บาท เด็ก 40 บาทค่ะ ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 350 บาท เด็ก 120 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ผู้พิการพระภิกษุสงฆ์ทหารผ่านศึก ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีค่ะ มาต่อกันทางอำเภอสีคิ้วกับเขายายเที่ยง จุดไฮไลท์ได้แก่กังหันลมเขายายเที่ยง ซึ่งเป็นจุดรับลมที่ดี การไฟฟ้านะคะ ก็เลยมาติดตั้งกังหันลมขนาดใหญ่เพื่อใช้ปั่นกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าลำตะคอง จนปัจจุบันนะคะกลายมาเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปและปั่นจักรยานกัน อีกหนึ่งสถานที่นะคะคือเขื่อนลำตะคอง เป็นเขื่อนดินสูง 40.3 เมตร และสันเขื่อนยาว 521 เมตร อยู่ติดริมถนนลัดล้อเลียบไปกับถนนมิตรภาพ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่สวยอีกแห่งเลยค่ะ ถัดมากับวัดหลวงพ่อโตนะคะ หรือคนรู้จักกันในวัดสรพงษ์เป็นอีกหนึ่งวัดในโคราชนะคะ ที่สวยงามตระการตาเลยทีเดียว ภายในวิหารนะคะ ประดิษฐานหลวงพ่อโต เป็นรูปหล่อทองเหลืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทย นอกจากนี้ยังมีวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชให้ได้สักการะ และบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะมีสวนหย่อมตกแต่งไว้ให้ได้ถ่ายรูปกันอีกด้วย มาทางอำเภอปากช่องกันบ้างนะคะ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของเขาใหญ่ที่ที่เรายกมานะคะ นั่นคือยกอิตาลีมาไว้ที่เขาใหญ่แล้วค่ะ กับ Primo Piazza ที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเหมาะกับสายคอนเทนต์จริงๆค่ะ แล้วก็ยังมีโซนให้อาหารสัตว์อีกด้วย ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาท สามารถแลกไปเป็นอาหารสัตว์ได้ค่ะ ถัดมากับวัดป่าภูหายหลง เป็นวัดที่สร้างขึ้นอยู่บนเนินเขาที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศโดยรอบของวัดนี้นะคะ ค่อนข้างเงียบสงบ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระสังฆจาย และพระพุทธมงคลสิริทวีชัยเป็นพระประธาน นอกจากนี้นะคะ ใครที่ขึ้นมากราบไหว้แล้วสามารถชมวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศาได้อีกด้วย และถ้าใครมาช่วงฤดูฝนนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเห็นสายหมอกได้อีกด้วยค่ะ สถานที่ถัดมากับอำเภอพิมายนะคะ นั่นคือปราสาทหินพิมายณอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ซึ่งปราสาทหินพิมายนะคะ เป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แสดงให้เห็นถึงความเป็นศูนย์กลางและปากประตูสำคัญนะคะ จากลุ่มแม่น้ำมูลไปสู่เมืองพระนครของกัมพูชา และเมืองในเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมีเทศกาลเที่ยวพิมายประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นในวันที่ 8-12 พฤศจิกายน ณ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย และจะมีการแข่งขันเรือยาวในวันที่ 11-12 พฤศจิกายน ณ ลำน้ำจักรราช ถัดมานะคะ เรามาสัมผัสวิถีชีวิตแบบอีสานกับจิมทอมสันฟาร์มอำเภอปักธงชัย ซึ่งในปีนี้นะคะ เขามาในธีมฉันจะเขียน letter ถึงเธอฟาร์มจิม ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 ซึ่งภายในงานนะคะ จะมีนิทรรศการมากมายให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวอีสาน และยังมีทุ่งดอกไม้และทุ่งนาให้ได้ถ่ายรูปกันเพลินๆอีกด้วย สุดท้ายกับสะพานไม้ 100 ปีตั้งอยู่บ้านโคกกระชายอำเภอครบุรี เป็นสะพานไม้ที่มีอายุมากกว่า 100 ปีแล้วนะคะ มีความยาวเกือบ 1 กิโลเมตร สร้างขึ้นโดยชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อใช้ในการสัญจรไปมาหาสู่กันระหว่างหมู่บ้าน เมื่อยืนบนสะพานไม้ในช่วงเวลาเย็นนะคะ จะเห็นวิวทิวทัศน์ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและฟ้ากว้างสุดสายตา ถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยอีกแห่งหนึ่งเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 ที่เที่ยวนครราชสีมา ประตูสู่อีสานสักการะย่าโมใกล้กรุงเทพ ขับรถจากกรุงเทพถึงโคราชประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆก็จะได้เจอธรรมชาติภูเขา แล้วก็ได้สูดอากาศเต็มปอดแล้วจ้า ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์ ติดตามเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV กันค่ะ